พี่ภูมิแม่งแอบส่องอะไรอยู่ เฮ้ยพี่ภูมิส่องอะไรอ่ะ
เฮียไม่รู้ มันอะไรไม่รู้ว่ามัน
แอบส่องอะไร
มันตาไม่ค่อยดีเดี๋ยวให้ FC ช่วยดูดิ เสียงมันมาจากข้างล่างเนี่ยแล้วก็ ดูดิ ไอ้เหี้ยมันเหมือนกับเป็น
เฮ้ย
pool party ยักษ์ก็บอกว่าวะ
ไอ้เหี้ย
สาวๆใส่บิกินี่
pool party นี่ว่าส่องเนียนเลยนะ
เหยียดเค กระทะทองแดงเลย
พี่ผมว่าแม่งต้องไปว่ะ
กูกลัวหัวแตก
เฮ้ย ลืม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 
ขอคำแนะนำ FC หน่อย เราเดินทางบินมาเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมง ไปได้ไหม งาน pool party แบบนี้ไปได้ไหม อยู่ไหนวะ
อยู่นู่นอยู่นู่น
อยู่ไหนวะ เนี่ยไปได้ไหม หรือว่าพี่ควรจะเก็บตัวอยู่ในห้องแล้วเป็นเด็กดี อันนี้ถาม FC หน่อยว่า ควรจะทำยังไง เดินทางขนาดนี้แล้ว จะต้องอยู่ในห้องไหม คุณคิดว่าไง
เดี๋ยวผมไปเก็บภาพเพื่อ FC โดยเฉพาะ
มึงไปได้ใช่ไหม
ผมไปได้อีกแล้ว
งั้นเอางี้แล้วกันนะ
ผมไม่ไป
เราอยู่นี่สามวันพี่ถาม FC ว่าเราควรไปหรือเราไม่ควรไป แต่วันนี้เดี๋ยวให้ให้พี่ยูไปเก็บภาพบรรยากาศหน่อยดิว่าที่เวกัสนี่เวลาเขา
อ่ะ
pool party กันอะเขา pool party ขนาดไหนเพราะเมื่อกี้เดินในโรงแรมนี่คือแบบเห็นใส่บิกินี่เดินกันเต็มไปหมดเลยฝากหน่อยนะ
จริง ได้ครับพี่เพื่อ FC เดี๋ยวเก็บภาพมาให้เก็บภาพมาให้ FC เฮ้ยดีเจดังนั้นเลย นี่ น่ารักมากเลย เขาบอกบัตรหมดแล้วอ่ะเข้าไม่ได้อ่ะ
อดแดกครับคุณผู้ชมครับ บัตรเต็มครับเข้าไม่ได้ครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมีภาพคลิปวิดีโอจาก ไอ จี Story ของน้องนิวเคลียร์ขอขโมยมาแปะให้ดูหน่อยก็เลยกันนะครับ นี่แหละ ตอนนี้เรามาอยู่ที่เวกัสนะครับ เพราะว่าเรากำลังจะมางาน อี ดี เอ็ม ที่ใหญ่สุดในโลกคืองานที่ชื่อว่า อี ดี ซี ซึ่งเวกัสตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่าระบบนิเวศทั้งหมดทำมาเพื่อรองรับงาน อี ดี ซี นะครับ แขกที่จะมาร่วมงานประมาณครึ่งล้านห้าแสนกว่าคน แล้วก็โรงแรมทั้งหมดก็ตกแต่งมาอย่างดีบรรยากาศมันบิ้ว
คือผมว่า
อารมณ์สำหรับนักเที่ยวแล้วอ่ะ
ความหมายของเรามันไม่มีแล้วเวลา
เดี๋ยวจะเอาภาพเด็ดๆมาเก็บมาฝากทุกคนกันแล้วกันนะครับ
เขาผ่านมานี่คือเขาไล่เราออก
แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้มีข่าวแว่วๆมาว่างาน อี ดี ซี เนี่ย อาจจะมีจัดขึ้นที่เมืองไทย เดี๋ยวพี่รีวิวให้ดูก่อนว่าเป็นไงเพราะบอกเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกแล้ว
เจอกันพรุ่งนี้ครับ
เจอกันทุกคนอยากให้ถ่ายอะไรคอมเมนต์มาเยอะๆนะครับ หรือจะให้พี่กลับไปลุย pool party วันพรุ่งนี้ใหม่
อ่า
บอกมาด้วยกันแล้วกันนะครับผมว่าไปได้หรือไปไม่ได้ บินมาถึงนี่แล้วถ้าไปพี่ภูมิให้นอนในห้องอย่างเดียว ตายพอดี บ๊ายบาย
ได้ครับ ออกจากเฟรมนะครับอย่างนี้